ท่านผู้กับ
เป็น ลูกยิงลูกโทษจากลูกแฮนด์บอลนะฮะ
ของเขาบอกตั้งแล้วผู้ขับ
โอ้โหเข้าไปแล้วฮะ
โอ้โห
เป็นลูกโทษลูกแรกจากลูกแฮนด์บอลนะฮะ
ขึ้นไป2-0นะครับนะ ก็
2-0นะฮะ
เทียบทีมแล้ว
2-1นะฮะโทษทีเพราะว่าสีเหลืองยิงนำไปก่อน 1-0 นะฮะ <laughs> แล้วก็ ตีเสมอแล้วก็ยิงแซงไปโทษทีฮะ ใช่ผมเห็นแล้วเพราะว่าสีเหลืองยิงก่อนแล้วก็สีแดงมาตีเสมอแล้วก็สีแดงได้จุดโทษตรงนี้ แฮนด์บอลนะ <laughs> ในกรอบเขตโทษ
ดีนะครับ
ก็เลยต้อง
เกมปิดนะครับนะฉลองกรุง
ได้ยิงลูกโทษที่จุดโทษเมื่อสักครู่นี้นะ
ขึ้นนำ 2-1 นะครับนะจากลูกโทษจากท่านผู้กำกับขจรอดทองของเรานะฮะ
คือจะ ผู้กำกับขจรนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
สารวัตรพันนา สุรศักดิ์กาโสน สุรศักดิ์กาโสนไอ้หลอกเอาไม่ผ่านผู้กำกับอีกแล้วนะครับ
นี่นะฮะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
เอาไปยิงลูกนี้ยกโอ้โห ไม่ผ่านพี่ชายชายสวัสดิ์ พี่ชายยกมากันที่ไม่ผ่านลูกมากันยกของ11นะครับก็ทำการง่ายง่ายง่าย ทีมงานโอ้โหลูกนี้ไม่ดี11ตัดได้นะครับนะออกไปที่สารวัตรพันนาสารวัตรพันนาตัดเข้ากลางสารวัตรไพโรจน์รอใครครับสุรศักดิ์เลย
เอ้าเข้าแล้วเสมอกันแล้ว2-2นะ คู่นี้
โอ้
<laughs> ว่าไง
เกมคู่นี้มา
เป็นประตูไหมฮะเป็นประตูนะครับ
2-2
2-2นะฮะ
นี้ครับ
นี่
จับเตะไฟหลังเลยครับนะ
มาวอร์มอยู่นะ สำหรับ
ทีมงานก็สาวเราหลง
คู่แรก ที่พักครึ่ง
เกมกลับมาครับ2-2แล้วครับนะ เวลาใกล้หมดครึ่งแรกนะครับ
สองเท่า <laughs> สองเท่านะฮะ
อาจารย์สอนแล้วครับเบอร์22อาจารย์สวมกับสุภาพก็ไม่ดีนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
ครึ่งแรก
ครึ่งแรกนะ
นะครับ
ก็
2-2
คู่นี้ก็จะพักกัน20นาที <laughs> ให้คู่แรก
นะครับนะ
ที่แข่งครึ่งแรกไปแล้วได้พัก20นาทีลงมาแข่งครึ่งหลังคู่นี้ก็จะ พักครึ่ง20นาทีหลังจากที่
เอา
คู่แรก
ปิด
ที่พักครึ่งแข่งครึ่งหลังเสร็จแล้วนะ
กติกานะครับนะ
อย่างนี้นะฮะก็ เห็นฮะ คู่แรกที่ออกไปพักครึ่งช่วงที่คู่ที่สองแข่งครึ่งแรกนะ คู่แรกก็ต้องมาแข่งครึ่งหลังกันแล้วฮะ
น้ำดื่มนะครับนะนักกีฬาเหนื่อยนะครับนะน้ำดื่มนะครับ
เสื้อสีเขียว สน. ฉลองกรุง
เอาเจ้าที่
พบกับเสื้อสีแดงสน.จระเข้น้อย เอาละครับ เดี๋ยวเรามา รับชมกัน ในครึ่ง
เอา2-2ก็คู่นี้1-1
เวลาหลัง การถ่ายคลิปก็
นะ เลย ยิงประตูตัวเองด้วย
เอาขึ้นกับ เขาเรียกว่า ขึ้นกับเหตุการณ์ต่างๆนะเพราะบางที ต้องถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายภาพนิ่งด้วย ก็แล้วแต่นะบางทีถ้าถ่ายแต่ภาพนิ่ง มันก็ไม่ได้วิดีโอไม่เห็นการเคลื่อนไหว ถ้าถ่ายวิดีโอ ก็ไม่ได้ภาพนิ่งมันก็ต้องสลับกันบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะก็คงไม่ว่ากันนะฮะทุกท่านครับก็
ยินดีต้อนรับจ้า
คนคนเดียวก็ทำหน้าที่สองหน้าที่
นี่ด้วยนะครับ
วันนี้ไม่ได้มีผู้ช่วยไม่ได้มีใครมาช่วยถ่ายนะ
มีการฉลองกรุงรัชกาลนะครับนะครับ
ฮะ ครึ่งหลังของคู่แรกกำลังจะเริ่มขึ้น
ท่านดื่มมาได้ครับนะสำหรับนักกีฬานะครับนะ
20 นาทีต่อจากนี้ไป
เอามาวางอยู่ด้านข้าง
ฝั่งละ 8 คนนะฮะ
ข้างสนามนะครับได้ไปหยิบดื่มได้เลยนะครับ
โอเคครับ